เออ
เอาโอ้ยมีจอง
เดือนเราไปแต่งเอา
เออเออ ไม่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 
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์
โอเคค่ะ
ไปยังไง
มาสัมภาษณ์
ยังเลาะหาแล้วกินปะ
ไปยังหาแนวกิน อีหยังแน่นี่
โอ้มันสิอ้วน ที่นอนของ
พ่อแม่เอากระเป๋าไก่มาบ่
อืม
โอ
ลองไปมือ้ไกลๆพุ่นอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยจะสร้างขนาดนั้นเล้ย
เอ ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ตายแล้วก็
อุ้ย
โอ้ยลูกกู
แม่ไปเอาโลขึ้น
ปล่อยปล่อยปล่อยเลย
เอาคือว่าปล่อยเลยจะสั่น
ปล่อยมันลุกเองเลยนั่งไง
เก่ง
<laughs>
แม่ได้ค่าขนม
เอ้ยคือหมาจะเป็นแต่ว่า
ขอบคุณค่ะค่ะ
หน้า
อืม
ค่าขนม
แม่
หนอน
ร้อนน่ะ
เอาไปเลี้ยงเลย
วี
แก้มแดงก็ตั้งแต่ละ
เอาไปเลี้ยงน้องหมอลำพูเลย
อุ้มก็ไม่ได้ให้ยายอุ้มเนี่ย
เอาไปเนาะ
ไปไหมไปเป็นเด็กหนองบัวไหม
เฮ้ย
ยายอุ้มนะยายอุ้มนะ
อู้ก็แต่สร้างแค่แม่
ยายอุ่มเลยลูก
เออตอนนี้อยากเล่นอยากเล่น
แก้มแดงตังเยอะ
อยากเล่นอยากเล่น
อยากเรียนเยอะ
อยากย่างเล่นอยู่
อยากมีน้องปะ
เอาแม่
แน่
แม่เอาแม่
เอาแม่เอาแม่
<laughs>
เอาไปซื้ออะไรกินเดี๋ยวแม่กลับมาแม่สัมภาษณ์
บ๊ายบายก่อน ไว้เจอกันเอา
เออบายบายบาย
คือ
โอ้
บาย
บายบายทางนั้น
bye bye โอ้ย bye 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 แบบมองๆ
พี่ แม่ พี่ฟ้าอยู่นี่แม่
บายพี่ฟ้าอยู่นู่น
บายบาย
bye bye ด้วยอ้าว bye bye
เขินเขินเขิน
บายบายเด้บื้อ
เสียงอะไรวะ
เพิ่นบายบายแต่ว่าบ่มอง
bye bye แตงบ่มอง ย่านบ่ได้ไปนะไป
ไปค่ะพ่อโอ้ดีเนาะคุณนะถ้าต้องคุณทีละแม่ย่าแก้ของอันเขาลังหัง
เอาบ่เอาบ่
ของเด็กน้อย <laughs>
มองเล็กน้อยอุปกรณ์เบิ่งหมอลำ
อันนี้คือ
กระเป๋าเครื่องสำอางค่ะ
อ๋อเอาไปให้ใครครับผม
น้องวันใหม่ค่ะ
โอ้นี่เอาไปให้น้องวันใหม่ครับไหนไหนดูดูดูอันนี้คือโอ้ย
โอ้ป่าป่า
อืมอ่าชี้ชี้ชี้ไปดูไหนไปดูหมอลำเหรอโอ้ยชี้ชี้ชี้อืมฮึไปดูไปดู
วันใหม่แม่มีอะไรมาเซอร์ไพรส์อะไรเอาอะไรเอา
เดินไปเดินไป
อ๋อ
อ๋อแล้วว่าสัน
อ๋ออะไร
กระเป๋าเครื่องสำอาง
อืม
เอาไว้ใส่เครื่องสำอางลูกไว้ใส่
อ้าวทำไมไม่เปลี่ยน
ขึ้นรถ จะเปลี่ยนอยู่
เอานี่เอานี่ให้น้อง
เอานั่งนี่ดีกว่า
โอ้
โง่นั่งดี
อยากนั่งด้วย
มาดูนี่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 
เอาล้างแล้วให้น้อง
ล้างแล้วอะ
ๆ กินบ่
เออผิวงามค่ะผิว
ผิวน่ารัก
ผิวมันอะไรอะสีเดียวกันเลย
เกาหลีจ้ะ
ไม่ได้กินแล้วเนี่ย
นั่นน่ะเสียดายไหนล่ะ ไหนล่ะ
น้ำล้าง
วันใหม่ ไหนล่ะว่าไปเลย
คอยเครียดเจ้าพ่อว่าต้องมา
เออนี่ไม่ได้ลูก
คอยเครียดเจ้าว่าต้องมาหาคอย
ใช่ไหม
ไปยังจะได้ให้ตำรถรถตำนี่แหละเขาเราคนซุ่มซ่าม
บ่ต้องมาพ่อเขาจะว่าเป็นห่วงข่อยข่อยเครียดเจ้าคักข่อยสิบอกเลย
ยังที่แรกก็บอกไปนอนรีสอร์ทพุ่นก็เลยมาโทโฟดิ
รีสอร์ทยังตายว่าสันถึงรถต่ำนี่
ยังเอาพ่อแล้วว่าไปนอนรีสอร์ทกับแม่
นอนแล้วรับมาแล้วไปตไปตลาดผมตามไปไม่ทัน
ใช้รถตามหา
นี่ดิ
แอบ
บวมตรงนี้เลย
ไปตลาดผมไปตามไม่ทัน ไปเจอแล้ว
ข่อยเครียดเจ้าพ่ออย่ามาสนใจข่อย
เอากูสิเงินมึงอยู่ติมึงเครียดกู
ก็แล้วแต่ตัวก็ว่าต้องทายกันนี้
สร้างว่าตามอันอีนี่มันเนาะ
ข่อยอยากให้มันต่ำจนมันตายรถละ
คือว่าตามอิซึนามิมันเนาะ
สร้างว่า
เออ
มาสร้างว่าเนี่ยนวดนวดนวด
เอาน้ำแข็ง
มียามียาหนวดอยู่ดิ
นี่เราเข้ามาให้
ใช่ไหม
บ่ต้องการ
ยาวนวดอยู่นั่นน่ะ
ให้มันตื่นสำคัญ
มื่อนี้ก็สิเต้นบ่ได้ได้อบัดนี้
ได้คือเก่า
มีคนเกาะลงเอามีคนเกาะ
เด็กก็ต้องนั่นแห้ง
อะอะเธออะเธอพะนะอะ
อ่ะเถอะ
พออยู่
ทุกเทือพอไปนั่ที่ล่ะเนี่ยเพิ่นว่าไปนอนรีสอร์ทเฮาก็ซื้อทุกเทือเฮานอมเนี่ยผ้า
ไปไป
กลับรับกลับมา
นั่นที่ล่ะ
แล้วก็ไปตลาดผมตามไม่ทัน
เดี๋ยวถ้าจะเกิดว่าจะรอดหรือจะล่วง จะรอดหรือจะไม่รอดคืนนี้
ตามไป
ทุกเทือมีพอไปนั่ที่ล่ะ
รถคุณมาแล้วรถซาเล้งเลย
บ้านผู้ขับกับสิบ่มีน้ำจิตน้ำใจความเป็นมนุษย์นั่นแม่ขับส้นแล้วก็ขับไปเลยแม่พ่อ
บ่แม่นเขาถึงว่า
มันฮู้ว่าส้นบ่ล่ะ
เขาถึงว่าเขา
ฮู้ว่าส้นคนอยู่
เด็กน้อยบ้านนอกอยู่ในน้อยยาง
เขาถึงว่าสั่งมาเที่ยวงานเนี่ยเขาถึงว่าเป็นหยัง
เว้ามันพอเลย
ว่ามันว่า
เขาถึงว่าสั่งมาเที่ยวงานว่าคงไม่เป็นไรมาก
ว่ามันว่ามันรถกูบุบดูดิ
ยางน้ำกับพ่ทันเลย
บอก
สองคนยางไปปุ๊บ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 เงยหน้าอีกทีมันเลี้ยวขวาไปไหนวะเนี่ย
เอามามาส้นจากไหนคือส้นน่ะขาเข้ามาทางผีบอก
เขามาทางผีมายางไปทางผี
อ๋อ
เขาขับกลางถนนเลยพ่อขนาดไม่ลบแล้วแม่เขายังหักหักมากแม่
โอ้ยดีว่าเป็นยังไง
อืมบ่เป็นหยังไรดอก
เฮาเฮาเฮาหักหรือเฮาหลบหมกลูก
ลบ
เขาลบแต่เขาก็หักมากจะเป็นปากโกกอะถามไปเรื่อยๆแล้วสูงมัน
เอ้ามันมามันหักมาเนาะเอาอี
จะเป็นบ่มีความคิดที่ยังมากไม่แม่ให้คอยสอนลึกๆก่อนนะ
แล้วมันก็หัก
พอโย มาลุกขึ้นมาเร็วลุกขึ้นมา
ไม่รู้
มันสิแสบตาได้ไปเหรียญยามองหา
อืม
ไปมันเลย
อย่ามองท้ายแล้วก็เสียง
ไปเลย
เสียวเสียว
เสียวบ่
เออ
กินยาไปเม็ดนึงแล้ว
เดี๋ยวว่าเอาน้ำแข็งประคบเลย
น้ำแข็งว่าพ่อบ่า
เออมันบ่ประคบน้ำแข็งไง
ไปไปอาบน้ำ
ครบแล้วแต่ว่ามันปวดมาก
อ๋อ
อาการน่าเป็นห่วงครับ ตอนนี้
บ่ต้องมาเป็นห่วงข่อย
ไม่
ค่อยเป็นห่วงจันบ่มีเป็นห่วงรถเป็นบ่
พูดถึงว่ารถเขาน่ะน่าเป็นห่วงมากเลย
เป็นห่วง
เด็กเขาอาจจะโง่ก็ได้นะ
รถเขาน่าเป็นห่วง
ด้ามเสียมพอ
รถพ่วงเนี่ย
ด้ามเสียม
บรรยากาศรถพ่วงรถพ่วงได้ส้นบ่แม่นรถธรรมดารถพ่วงได้ส้น
รถพ่วงบุญนะส้น
สงสารด้ามเสียมจังเลยเนาะ
รถพ่วงเจอรถสิบล้อ
รถสิบล้อ
ลูกแลนลูกแลนมึงดู
โอ้ย เขาเล่นมือนี้ข่อยก็บ่ได้ขึ้นรถล่ะแต่ภาษาสิย่างมาหันสินั่งกินส้มตำน้องเขากันเกือบไม่นั่งบ่ได้
อืม
อีลูกทั้งสอดลูกทั้งสอดลูกทั้งสอด
อืม <laughs> โอ้คือเลยคือโอ้โอ้
ลูกทั้งสอดลูกทั้งสอด โอ้บ่ไหวเด้อ
<laughs>
ไม่ลูกทั้งสอดลูกทั้งสอดบ่ไหวเด้
เออ
เจ้าถามเบิ่งรถ
มันมาแต่ให้พอ
บ่ได้ลูกทั้งสอดลูก
ฮะ มันมาแต่ให้ข่อยเห็นบ่ล่ะมันมาแต่ให้ข่อยเออ
เออ
เออ
ลูกทั้งสอด
เออมันมันสิซื้อค่าเทียมให้ข่อยมันล่ะสิใส่เองล่ะเด้
เขาจะว่าอีสั่งสอดคือขาเข้มาก็จะว่าดอกโอ้โอ้โอ้
เอ้ย
มันจะเบิ่งหลาย
โอ้คนก็ยังสิเบิ่งหลาย
อ๋อทายาให้พี่ใหม่ทายาให้พี่ใหม่โอ
โอ้ที่ท่ายาให้โอ้
ยเป่าเป่าเป่า
บ่ผ่าน
เป่าเป่าเป่า
ถ้าเบิ่งคอนเทนต์ถ้าเออถ้าเบิ่งคอนเทนต์พยาการมือมือแรงคือสิมันได้มันสิเป็นลูกอีสร้างหยัง
ลูกทั้งสอดลูกทั้งสอด คืนนี้จะวันใหม่จะไหวไหมครับ พี่น้องมาหลุดกันลูกทั้งสอด จะสอดแบบเค
เออโอโอนวด
ว่าหนวดมันนะหนวดหนวด
อืมอ๋อ
หนวดป่ะเนี่ย อืม
ทายาทายาให้พี่วันใหม่
ทายายแล้วทายายแล้วทายายคุณยายหน่อยเร็ว
เออ
พ่อ
นะ
อืม
นั่งนั่งก็สิจำได้ได้เนาะ
จำได้
แล้วสิจำได้บ่ไหม
จำได้
จำได้
เราจำได้บ่
จำได้
หรอ
มันวิ่งเข้าหา
เอามายืนเอามาเฮี้ยกันได้สามคนอะอาเธอร์ก็ยังถามอาเธอร์อาทีน่ะ
อาเธออยู่ทั้งรถ
เขาก็บ่รู้ว่าไผเป็นไผเลยนะ
เออ เออ
ในในคอมเมนต์เพิ่นว่าได้ตัวที่สามมาเหรอเพิ่นว่าอ้าวทำไมกระดูกกระดิกได้อยู่นะว่า
บ่ฮู้ว่าของแท้ของเทียม
ผู้ใดผู้ใดอุบไปที่อุบไปอ่านซักมาฟ้าแฝดบอกคนมาบอก
เออ
อืม
เฮ้ย
อยู่รอยเอสบอก
นุ่มนุ่มอาเธอร์อันก่อนลงรถมา เนี่ยพอบ้าวเพิ่นจอดรถอยู่อยู่หันว่าเขาว่า เอ้าก็ได้ลูกแฝดดีแท้ว่าซั่นเขาว่า
เฮ้ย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 
แม่นะ